ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาครับได้เฮกันไปนะครับสำหรับสูตรหวยของลุงเล้งวัดบางนมโคครับงวดที่ผ่านมาลุงเล้งครับฟันตรงไปที่หมายเลข5ครับเน้น5นะครับจับคู่ก็มี51 52 53 54 57แล้วก็59ครับแล้วก็ไปเข้าชุด2ตัวล่างนะครับนั่นก็เป็นหมายเลข5775นั่นเองนะครับหรือว่าสมาชิกท่านใดที่อยากจะติดตามต่อเรามาติดตามรับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับที่ลุงเล้งวัดบางนมโคครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้ครับพาสมาชิกทางบ้านนะครับมาอยู่ที่วัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก็มาอยู่ที่ลานแม่ตะเคียนสองพี่น้องแม่ตะเคียนอบเชยแล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนสลัดใดนะครับแล้วก็จะมาตามติดสูตรหวยของลุงเล้งวัดบางนมโคในงวดประจำวันที่1ตุลาคม2565ครับก็ในส่วนของตัวเลขนะครับแอดเองก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอครับก็จะทำขึ้นเป็นแค่แนวทางครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปพร้อมๆกันครับ
บอลนั่นไหมโอ้ เจ้าเดียวกันแล้วค่ะ 923ได้แล้วเหรอ เออ โทษทีโทษที สองเจ้า
ของเนี่ยของแม่ตะเคียนสองต้นซ้ายฝามือแม่อบเชยนะให้151นะสองตัว08นะแล้วแม่สลักใด734นะสองตัวล่าง88ของตำราตาเล้ง งวดนี้ มาแล้วมาแล้วสวัสดี FC ทุกท่านที่อยู่ภายในประเทศและนอกประเทศ งวดนี้ <laughs> งวดที่แล้วผ่านแล้วผ่านไปเลยนี่เริ่มต้นใหม่นะงวดที่แล้วก็มันมีหลายหางแต่ให้557ไปหางหนึ่ง กะว่าไปนิพพานเลยไม่ต้องกลับตัวมันเสือกกลับมาเกิดอีก ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกนะมันเอา7 <laughs> เดี๋ยวงวดนี้นะปังๆเลยนะ สมปรารถนางวดนี้นะตัวเลขตำราส่วนตัวตาเล้งนะ FC ดูนะ ตำราส่วนตัวงวดนี้นะ ทำได้หมายเลขนะ0กับ3นะ0กับ3มาตัวหนึ่ง อาจจะมาด้วยกันได้นะ ตัวเน้นจับคู่นะ ฟังนะ คอยดูนะ0 3 3 2 3 4 3 5 3 6 3 9จะเป็นโค้ดไว้ นะเบี่ยงเบนไม่ให้เจ้าเขาสนใจนะ ถ้าจบเป็นตัวเลขเจ้าจะสนใจ เดี๋ยวก็ โดนเจี๊ยะ นะเบี่ยงเบนไม่ให้เจ้าสนใจงวดนี้เราสมหวังสมปรารถนาแล้วนะย้ำอีกทีนะ30 32 34 35 36 39แล้วก็ไปดูที่ถาดแม่ตะเคียน นะดูที่ถาดแม่ตะเคียนนะ ก็ดูเลขไหนที่มันตรงกับตาเล้งก็โอเค ขอให้เข้า ขอ FC ทุกท่านนะสมหวังสมมาตรปรารถนานะดังใจนึกคิดนะใครถูกใครรวยตาเล้งดีใจด้วย นะมีโอกาสก็เดินทางเข้ามาที่วัดบางนมโคนะอยุธยาอำเภอเสนาวัดบางนมโคมาสักการะไหว้หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะทุกท่านทุกท่านถ้ามีโอกาสจะเดินทางมาเที่ยวนะมาชมบารมีหลวงพ่อปานนะครับสมมาตรปรารถนาทุกท่านทุกท่านโชคดีงวดนี้นะอันนี้หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน พุทธาภิเษกไว้ตั้งแต่ปี54สรีระหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนยังไม่ได้ชาปนกิจศพ นะตาเล้งก็เป็นลูกศิษย์ ปลายแถวเทกระถางล้างกระโถนนะก็ เมตตาเมตตาคุณนางอรหังเมตตาเมตตาคุณนางอรหังเมตตาเมตตาคุณนางอรหังเมตตา สมปรารถนา